ว่าในปัจจัยนั่งอันนี้เขาจะพวกเนี่ยเขาจะมีอยู่สี่ขันธ์บ่ครับ
เออ
เพราะว่า
เออ
แม่นบ่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเนี่ย
เออ
สัตว์ทั้งหลายที่เกิดในกำเนิดทั้งสี่บ่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์หมด
เออ เออ
กำลังท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ก็ดีก็มีเพิ่นว่าบ่ล่ะ
เออ
สัตว์บางจำพวกเกิดเป็นชลาพุทธะบ่
อืมมีกัน
สังเสทชาโอปาติกะเพิ่นว่านะ
เออ
ผมเห็นโอ้ผมเลยขึ้นนะโอ้โอ้คนเฮานี่อัน
เออ เออ
ภพชาติที่เกิดเป็นนั่นสัตตะแปลว่าผู้คล้องอยู่
เออ เออ
ผู้อันนั้นอยู่นะผู้คล้องอยู่ผู้ติดอยู่เนาะเพิ่นว่าสัตตะแปลว่าบ่ครับ
ผู้ติดอยู่เนาะ เออ ผู้ติดผู้ของอยู่เออ
ครับสัตตะนี่แปลว่าผู้คล้องอยู่ติดอยู่
เออ เออนั่นแหละ
หลงอยู่หั่นนะเฮาก็เป็นสัตว์บ่ครับ
เออแม่ เออเป็นคือกันเฮานะยังบ่พ้น
เป็นว่าผู้คล้องอยู่อยู่เป็นนิจเพิ่นว่า
เออเออ
ผมว่าโอ้อันแล้วแต่บุญแต่กรรมเขาเนาะว่าซั่นผมว่า
เออ
โอ้ ผลทานเขาผู้ละคนก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์
ดี
ผ่องใส
อืม
ผู้ละคนก็ใส่เสื้อธรรมดาแต่ว่าหากเป็นท่านเจ้าตุ้ม เทวดาดีดพิณดีดอันนั้นก็มี
มีเบิดเลย
ซุมมักเครื่องดนตรีนี่
เออมี
มานี่
เออ
ผมก็เฮ้ยบานผมว่า บาดนี้นี่ เฮานี่เป็นบ้าตะคักผมว่าบาดนี้ผมคิดว่านั้นเด้
ว่าครับ เออ
ผมนึกขยี้ตาอีกมันแม่นบ่ผมว่า
เออ โอ้มันเห็นคักเลยเนาะ
อัน บาดนี้ผม ก็ยังกลับเข้าไปกุฏิ
เออกลับไปอีก
ยานว่าเจ้าของเป็นบ้าเนี่ยหูนี่ได้ยินแม่ออกเพิ่นพี่นั่น
เออ ได้ยินแต่เว้ากันอยู่ที่บ่
เว้า
เออ
โอ้ครูบาลุงน่ะทำแตกแล้วว่าซั่นเอาบ่อยู่แล้วว่าซั่น
โอ้นั่นน่ะ เออ
จักสิเป็นแนวใดว่าซั่น
อืม
มานี่พอภาพนั้นหายไปเนาะบัด
อืมอืม
นี้ผมเห็นรูปพระพรหมเด้ตาบัวเอ้ย้
โอ ชั้นพรหมละบ้านนี่ขึ้นไปพุ่นแล้ว
ผมเห็นรูปพรหม
เออ
ซุมนี่หนัง อันเขาสิหนังสมาธินี่โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเด้
โอ้เป็นแถวงามเลยบ่
โตเขานี่ที่ใสคือกระจกนี่
บ่เออ เออ
สักแต่ว่ารูปก็แม่นสักแต่ว่ามีรูปก็แม่น
โอ้ เออ เออ
นะ
เออเห็นปานนั่นเออ
แต่ว่าเป็นรูปพระพรหมแต่ว่าในจิตเนี่ยบอกเพียงแค่ว่าอันนี้คือว่าสั้นรูปพระพรหมนะ
เออ โอ้รูปพระพรหมเห็นเป็นรูปเออ
ครับแต่ว่า
รูปโปร่งใส
โปร่งใสแต่ว่า
เออ
กายหยาบของเขาเนี่ยมันเพราะว่ามันเขาบ่ได้ประชุมทั้งด้วย
เออ เออเออ
ธาตุทั้งสี่แม่นบ่ครับดินน้ำลมไฟแม่นบ่ครับ
เออแม่นแม่น เออเขาเลยโปร่งเออ
โดยเฉพาะ ครับ
เออ
ที่ผมเห็นนะ
นั่นแหละเอออ่ะ
แต่หากบ่ได้มีสะดกสะดาแต่ว่าความโปร่งใสของเขานะแต่
นั่งคือคนเฮานี่
นั่งคือคนเฮาแต่ว่าการนั่งเขานี่สิมัน
เออ
เป็นสิเรียงแถวไปเลยนะ
โอ้ แบบนั่งสมาธิแบบ
ครับ
ยาวไปเลยแบบนี้เออ
เขาแสดงเห็นว่าการฝึกกำลังของฌานของสมาธินะครับ
เออ เออเออ
ไปสู่ขณะนั้นสิไปเกิดเป็นชั่วขณะนั้นน่ะ
โอ้
ในใจในธรรมเนี่ยมันสิพูดขึ้นมาจากนั้นน่ะนะ
เออแม่ช่วงที่เขาที่ตาย
ผมก็เลยเกิดความมั่นใจเลยตั้งแต่พูดมานะ
ว่าเออเออ
ตะบัวเอง
เออถูกละ
ขนาดดอกไม้พญามารมาผมก็ยังบ่ได้อันนั้นเนาะ
เออมันใจถ้าตัวเห็นตอนนั้น
ผมยังบ่ได้สนใจได้ดอกไม้พญามารมาเขา
โอ้
ไม่ออกเขาออกอยู่วัดนี้ผ้าขันยานดอกไม้พญามาร
เอาไปเนาะโอ้ยย่านเลย
เอาผมไปเนาะ ขนาดตะบัวก็ยัง
ยังย่านอยู่ด้วยนี่
<laughs> ตะบัวก็ยังได้ยินข่าวเนาะ
เออ ก็ยังว่า
ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละครับสภาวะมันเป็นอย่างนั้น
ห่วย อยู่ไหวบ่ เออแบบนี้ตุ
ครับ
เป็นที่ละ
บัดนี้สภาวะ การที่ว่า หู เรื่องหูได้ยินนี่
เออ
บวชที่แรกนี่ บวชที่แรกนี่ผมจะได้ยินเสียงสวดมนต์เด้
เออ
เพิ่นว่าในประวัติชื่อว่าประวัติของหลวงปู่แหวนเพิ่นว่าเป็นอาการของจิตแม่นบ่ครับแม่นบ่ล่ะเป็นหูแว่ว
เออ เออแม่นอาการมันจิต เออแวว
บ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันจิตที่เป็นสมาธินี่มันสิซึ่งมันสิเอาจุดใดนี่
เออ เออ
การนั้นเสียงเทศน์เนี่ยมันสิไปเป็นคือขี้
เออ
เรียบไปเนี่ยบ่ล่ะเย็นย้วยย้วยบ่ตื่นขึ้นมานี่วิ่งวิ่งวิ่งเลยเด้มวลในจิตในใจมีปิติ
เออ เออนั่นละนั่นละเออนั่นละ
มีสุขเด้บ่ล่ะ ความเป็นจังซั่นเด้
แบบนั้นละ
สภาวะแม่นบ่ครับ
เออสภาวะจิตนั่นละ
ตอนเฮา เข้าไป
เอาสงบ
ตอนเฮาเริ่มปฏิบัติที่แรกนะ
มัน เออเออตอนนั้นละ
แม่ครับพบมันมีความตั้งมั่นหั่นน่ะแต่ว่าเห็นดูๆเขามันสิเกิดความเบื่อเด้ครับบัดนี้
อืม เบื่อแล้ว
โอ้ยมันแม่นบ่ ตื่นขึ้นมาไปล้างหน้า
เออ
โทษเด้อไปขับถ่ายหรือไปจังใดนี่ก็
เออ ได้ยินเบิด
ได้ยินครับ
เออนี่แหละ
มันสิว่านี่การปฏิฆาขัดเคืองผู้อื่นนี่ตัวอารมณ์ตัวนี้มันสิเข้ามาเนี่ยครับบัดนี้
เออ
มันสิเห็นผู้อื่นนี่ปฏิบัติคือเจ้าของอะนะครับ
เออนั่นแหละมันเริ่มแล้วทิฏฐิแล้วมาแล้ว
อันนี้ ก็อันนี้ มันสิมาบทพิสูจน์เฮาบ่เลยการปฏิฆาขัดเคืองว่าเฮาน้อยเฮาหลายหรือส่ำใดนะครับ
เออ เอ อนี่ล่ะเนี่ยเขาเอิ้นนิวรณ์ตอนนี้ล่ะสำคัญเลยจ้ะเนี่ย
เริ่มละเริ่มเปรียบเทียบแล้ว
เริ่มเปรียบเทียบแล้ว
ครับเริ่มเปรียบเทียบแล้วเพราะว่า
เริ่มดูถูกเออ
หูเฮาได้ยินไกลเด้
เออ
อืม
มันได้ยินไกล
หูเฮาได้ยินไกลนะครับได้ยินไกล
เออ
ว่านี่เรื่องคือว่าอนาคตมื้ออื่นนี่สิเกิดขึ้นปั๊บนี่มันผุดขึ้นมา
เออเออ เออ
มันขึ้นมาเป็นถ้าว่าภาษาว่านิมิตแมันบ่ครับมันบ่
เป็น เออนิมิต เป็นนิมิต
ครับมันเป็นซั่นล่ะ
เออ
ครับ
มันสิเทียบเทียงว่า มันสิด้อยค่าคนอื่นเลยตัวนี้มันเกิดมานะ
ครับแม่นที่
ด้อยคนอื่นแบบตกต่ำเลย
น้อยน้อยเลยแต่ว่า
เออโอ้ นี่ละ
มันสิเป็นในมลทินเก่าบ่ครับนักธรรมโทแม่นบ่ล่ะ
เออเออมันทิ้งเก่าละ
มลทินเก่านี่เป็นเครื่องติดเลยเด้มลทินเก่านี่บ่เพิ่นในนักธรรมโทเพิ่นว่า
เออ เออ นั่นแหละนั่นแหละเออ เป็นเครื่องติดแบบ
มานะเก่าก็แม่นบ่ล่ะ
ถ้า มีว่าเนี่ย
อืม
สำคัญว่าเลิกกว่าเขาสำคัญว่าดีกว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขา
เออพูดแล้ว
ปานนั้นบ่ได้ครับ
โอ้แต่ส่วนมากมันจะเอาเหนือกว่าเขาเลย
อืม
บางเทื่อนี่ไปจ้องจะผิดครูบาอาจารย์ผู้ใดบางเทื่อน่ะ
ตอนนี้ เออ เออ นั่นผมก็เป็นนี่
เป็นแล้วครับ
โอ้ ภาษาหนึ่งสองจ้องจับพิษมึงเป็นก็กูบอกไปแล้ว
บ่แล้วแม่น
เป็นนี่โอ้โหตายเลยตัวนี้ คันพระเฮ็ดบ่ถึงนี่หายเด้บัดนี้ก่อนเนาะเพิ่นโอ้ตาย
มันนี่ ครับ ผมจะเว้าตอนผมไปธุดงค์ติดพม่าพุ่นบัดนี้
เออ
อันนี้พรรษาที่
อืม
4ที่5นี่แหละ
อืม
ผมไป
เออ
อยู่ในถ้ำเนี่ยอธิษฐานอยู่15มื้ออยู่ในถ้ำนะ
เออเออ
ติดบ้านกะเลียง
โอ้ติดกระเดียงอืม
ติดบ้านกะเลียงมีกะเลียงอยู่10หลังคาเรือนนะครับ
อืม
อยู่ต้องเฮาต้องข้ามห้วยขาแข้งเข้าไปอีก
อ๋อโอ้กะเลียง
ผมเข้าไปมันจะเป็น บ้านคลองสะเหลาถ้ำคลองสะเหลาของห้องนะครับ
โอ้ทำห้องสเรา
มันจะเป็นห้องเด้บงผมไปอยู่นี่
อ๋อ
เฮาสมมุติว่าเฮารีบเข้าไปนี่
โอ
มันจะเป็นอุโมงค์หินนี่
้ โอ้
หินในถ้ำนั่นย้อยตะการบางเทื่อก็เป็น
โมงหิน โอ้
รูปปีศาจบางเทื่อก็รูปเทพ
โอ
รูปนั้นก็มีนะแบบแล้วแต่จิตเฮาจินตนาการเอาหั่นนะเป็นรูปงูรูปหยังก็มีหั่นนะแต่ว่าเฮาเยื่องไฟฉายใส่นี่
้ เออ เออ อืม
เลื่อมยุบยิบยุบยิบ
เออคือ
มันเป็นของหินปะการังเหรอ
เกล็ดทราย
คล้ายๆว่าอัน
เออปะการัง
แต่ก่อนมันสิเป็นน้ำทะเลคือเพิ่นเว้าหั่นเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นเป็นปะการัง
น้ำทะเลมันแห้งไปนะ นั่นนี่ก็เลยอธิษฐานอยู่15มื้อ
อืม
ปีนั้นน่ะ7องศาตะบัว
บอกว่า
ความหนาว
โอ้จัง7 องศานัก
ผม จะเข่งบ่เข่งเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
ว่า เออบ่เมื่อจังซี่เลยมันบ่
ต้องเจ้าของ โอ้ยต้องมีมานะทิฏฐิว่าเจ้าของนี่เป็นพระธุดงค์คักหลายหรอไหม
เออ คัก เออ
ผมไปนะ
เออแม่นแม่น
คักหลาย
เออ
ผม
ไปผู้เดียวผมไปเฮ็ดแบบกูบ่ได้เด้เพิ่นคิดไว้แล้วบาด
ไป ผู้เดียว ไปผู้เดียว
เออ
ไปผู้เดียวก็ได้ว่าซั่น
เออ
ผมก็ไป นั่ง ว่านี่ อยู่หั่นเขาก็เป็นหูแว่วกันเด้
หูแววอีกเออ
เสียงสวดพุทธคุณนี่
บ่
เบิดมือ
โอ้ยเนาะปวด กระแสจิตนี่ขนาดเลยแต่ก่อนเนี่ยโอ้
คำ บุงไผว่าอันล่มตีหน้าผามาเนี่ย
เออ
ตื่นหยังก็เฮ็ดโอ้เฮ็ดจังได๋น้อผมว่า ก็ เลยบานี้กว่าอันแม่นหยังบ่บานี้
อ่า
มือที่3บานี้
มือที่สามบ่
มือที่3ตอน
เออ
กว่าผมจึงตื่นขึ้นมาได้นะ
บ่
จังอันจึงดับหูแว่วนี่
บ่จังนับได้บ่
ผมไปนอนมันเป็นป้องภูเขาลงมาสินะ
อ่า
โยมยาวแล้ว
บ่โอ้
หูจักจะบ่โยมยาว
ปล่อยเน่าลืมแล้วมั้ง
งู
งูโอ้ยอมยาวงูโอ้ยงูก็ว่างูละ
โอ้โยมยาว
โยมยาวเนาะ
เออบ่งูบ่
โตบักไงเด้
บ่
ผมนี่ตั้งหมานงูเลยตะบัว้
โอ เขาไป
ผมก็
รักษาขนาดเนาะ
นั่งสมาธิกดผมกลางไว้เนาะผมก็ตกใส่กดนะ
เออ ปุกแล้วบอก บักใหญ่เลย
หวยก็ ลงใส่ผู้
โอ้มันทดสอบขนาดเนาะ
หวยก็ผมก็ หูอันเรื่องหูเวียวน่ะก็ดับปั๊บปั๊บแล้วบัดนี้
รับปั๊บแล้วโอ้
จิตมาผูกกับตัวนี้บัดนี้
หายเลยบอกแก้ว
อันนั้นน่ะนะ
เออ
มันไปอยู่กับงูบัดนี้โอ้มาคิดเบิ่งอะอ๋อ
เออ
ก็คือหาสาเหตุเป็นหยังเขาต้องมาอันตกสิกดซั่น
โอ้
ผมไปนั่งตันทางเพิ่นเพิ่นหิวอาหาร
บ่โอ้
แสดงว่าเพิ่นสิมาซอยก็ว่าได้ไหม
บ่เพิ่นหิวพร้อมซอยเฮาพร้อม
ก็
เออ
เมื่อคืนเบิ่งหักบ่ยานหนูนะ หักก็ หายวับไปกับตาได้งูนึงก็ได้ผมก็หาทางไปทางมาคือกัน
โอ้ ผมก็คิดว่า
อืม
ไอ้หูแว่วนี่สงสัยเขาเห็นแล้วล่ะเพราะว่าเขาได้ยินแต่หูแว่วเลย
ได้ยิน
จิตมันบ่เปลี่ยนตอนนั้นเนาะ
แม่น
มันต้องการให้เขาเปลี่ยนเรื่องเพื่อ
แม่น
บ่ให้สนใจหูแว่วมันก็สิดับไปเอง
ครับ
อืม
นี่แหละเขามาสอนธรรม
ครับ
เออ
ผม ก็อันนั้นแหล้ว
พวกงูตก ไปจับปึ๊บแล้วเลยมันบ่
การเที่ยวบิณฑบาตนี่ ประมาณ5 กิโล
โอ้หาโล
ลงไปบิณฑบาตบางกะเลียงนะ
โอ้หาโล
มาเนี่ยเขาต้องออกตั้งแต่ตี 4พุ่นเด้
โอ้ยกลางคืนอยู่บ้านโอ้
ครับ คอยย่างไป
โอ้ย
ก็
อันตรายเติบอยู่แล้วเนาะ
ย่างไปบ้านคนเขาค่อยสิแจ้งเนาะมันสิเป็นภูเขาสั้นจังซี่เนาะ
เออ
บ้านนี้มันสิผมเลียบหน้าผาไปบัดนี้เลียบหน้าผาไป
โอ้ โอ้
ผมก็มื้อนั้นน่ะจักบังเอิญนะได
อืม
บังเอิญผมก็เปรียบเพเมตตาไปเนี่ยก็เปรียบ เฮาเอาคือร้องเพลงอะนะ
เออคือร้องเพลง
คือสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้ง
อืม
เพลงบ่แม่นสัพเพ
สิ้นนี่นะ เวลา
สตาโนเพลงเออเออ
เวียบอกไป คือร้องเพลงอะนะคือคล้ายๆว่าคืออันเฮา
เออ เออคือเขาเออ
ท้องในใจดอกบ่ได้หักไปเว้าดังแล้วนะมันก็ม่วนไปมิ่งๆเด้บัดนี้
เออ เออ
ผมไปเห็นหมีควายตะบัวเอ
ว้ายไปเจอมีข้อยอยู่คนนี้
อืม
ไปเห็นหมีควายครับมีได้หมีควายอยู่
อืม
โอ
ในห้วยขาแข้งนะ
้ยังมีอยู่เนาะ
อ๋อ
ครับมีครับ
มีหลายตัว
มันจกกินเพิ่งอยู่
โอ้
ห้อยก็สิซ้ำกบหกวานนี่แล้ว
อ๋อใกล้ๆบางทีหาเม็ดบ่
อืม
ครับ
ว้ายเจอกัน
แล้วกบหกวานนี่เพิ่นก็งวกเบิ่งผมเด้
เออ
ผมก็ไปหาบิณฑบาตก็เด้อทางไปทางมันว่าซั่น
บ่เออ
หากินโลดเพิ่นก็จกกินเพิ่งเสย
บ่
ผมก็ไปฮอดบ้านกะเลียงมัน
เออโอ้เนาะ
ไปบ้านกะเลียงมันบักน้อยๆน่ะมันมา
เออเออ
มันเห็นพระมันเคยมีครูบาอาจารย์ผ่านมานะ
เออ
อืม
รู้โอมีเพิ่นว่าได
อืม
แม่นหยังมันเว้าเนี่ยก็เลยถามมันไอ้ตัวเล็กว่าซั่น
เออ
ลูโอมีแปลว่าอะไร
เออ
ใส่บาตรบ่กินข้าวบ่อันใส่ข้าวบ่เพิ่นว่านะ
อ๋อใช่เอ
อืม
อใช่เขาบ่
มันก็เลยพาไปบิณฑบาต
อืมโอ้
หลังจากที่ท้องหิวเด้อฮะ
เออ
ก็เลยพ่ออันบาดนี้ผมก็ไปบิณฑบาต
อืมอืม
ไปเฮือนแรกบาดนี้เฮือนแรกเนี่ย ตัดหัวกระหอกนะ
บ่
แกงยิงเขี้ยวกระแสกระซีเบ้อ
แต่
<laughs> บ่ได้ผ่าเด้ครับ
เออ
อืม
ว่าเอาใส่แกงใส่บาตรเลยบ่
ใส่บาตรเลย
ใส่บาตรหัวก็ลอกกันซั่นบ่
พร้อมเข้าพร้อมนี้
เออ
ผมมันโอ้คือแต่โอ้ยมันแม่นบ่ว่าซั่นผมว่า
เออเนาะไปเลี้ยงเขาเฮ็ดจังซั่นน่ะเนาะ
แต่เฮาต้องรอเด้ครับ
อืม
เอา
ป้อน
อืม
รอบ่
หัวออกมาที่สุดนี่
บ่อ้าว
แม่น
อืม
ปอนหัวออกมาซื่อๆนี่
ป้อนหัวออกมาลิฟเข้าไปแล้วก็โป๊ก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 แล้วต้องหุงข้าวตั้งนี้แหล้ว
เออ เออต้องรอเขา
ต้องรอเขา
เออ แล้วจะเอาเพิ่นเอาออกมาใส่บ่
<laughs> แต่ว่าลักษณะการใส่บาตรของทางเขาเนี่ยบ่คือทางเฮาเด้
โอ้ เออ
เฮ็ดได้จังว่าซั่นอาหารเนี่ยเขา สิแบ่งอยู่สองส่วนเด้
โอ
อ๋อ
้ สองส่วนอืม
ครับ เขาสิอันเขาสิ
สองส่วน
สมมุติว่าเขาเอามาจานนึงนี่เนาะเอามาจานนึงนี่
อืม อืม
เขาสิใส่เฮานี่ครึ่งนึง
โอ
อ๋อ้
แต่อีกส่วนนึงเนี่ยเขาสิขวดให้หมูให้เป็ดให้ไก่ให้อันนั้นไปเลยเขาสิทานทั้งสองเลยครับ
โอ้ อืม ทานทั้งสองเลยเออทานพระก่อนอืม
ครับ ทางบ้านเฮานี่มีแต่ว่าเสะแม่นบ่มึงอย่ามาเข้าใกล้พระ <laughs>
เออเส เอ ออันนี้
ห้องสิหมาหมดอะ
เออ
ทางเขาบ่แม่นบ่แม่นเด้ตะบัวเอ้
ไหลเลย โอ้เนาะเขาเห็น
เขาสิเป็นจังซั่นเด้
อืมนั่นแหละ
คือว่าเขาทานในพระแล้วเขาสิทาน
อ่า
ให้สัตว์ไปเลยนะครับ
โอ
อืม้
เป็นจังซั่นเนาะโอ้ย
ผมมื้อนั้นผม มานี่ผมไปเจอปลาแดกเนื้อบัดนี้
บ่ไม่ได้เหนื่อย เออ
ปลาแดกเนื้อเอาเนื้อหมูป่าเฮ็ดปลาแดก
โอ้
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 ถ้าว่าอัน ถ้าภาษาบ้านเฮาภาษาสกลเฮาว่าตะโละ
เอาตลก
ตะโละนะครับตะโละตะเก้าหั่นนะ
เนื้ออันยังกับเขาเอิ้น
เนื้อเน่าหั่นเนื้ออันนั้นครับ
เนื้อเน่า เนื้อเน่าเขามักไว้ใส่เกลือใส่หยังน่ะเนาะใส่แก้มเออ
ครับ ครับตะโละ
เนื้อหมักหมูหมัก
เออมักเออ
ครับ ก็ใส่ให้ผม
อืม
โอ้ โอ้ย
ก็ไปเฮือนเนี่ยผมมานี่ ผมก็คิดในใจนะ
อืม
เพิ่นผมบ้านไหนมีผู้สาวบ่เนาะใน
คิดขึ้นมาเลย
ครับในวัยหนุ่มหั่นนะ
เออไว้นมตอนนั้นยังนมอยู่
มันจะ เป็นจังไดว่าซั่นนะ
เออ
ก็
เพราะว่ามันล่วงหลายคนไหนที่ไปทางเหนือ
เขาใส่บาตรได้สามเฮือนเตรียมบาตรพอดีบาตรเก้านิ้วนะ
โอ้โอ้ ใจหลายเนาะ
ครับไปกินอาหารก็จืดเด้
อืม
ตื่นบ่อ้าว
ก็จืดแล้วเนาะ ก็หอกหัวเดียวเนาะ
ว้าววันนี้
<laughs> ข้าวเจ้ามาเตรียม
มันจะกินยังไงของกันเรา
แม่นไหมล่ะครับ
เออ
เพื่อนที่สองน่ะก็ได้ตะลุนั้น
เออตะโลอีกเนาะโอ้ตะโลเนื้อ
แต่เขาเจ้าบ่ ได้ใส่ไอ้แบบอันใส่ถุงนะ
อืม
มันจะเป็นบ้านโบราณนี่
เออ
<laughs> คุกใส่กระบาด
เออ
กวดๆเลย
กดใจเลยโอ้
เขาเรียกว่าลักษณะเขาว่าบ่ค่อยย้านอัน ศูนย์บาทพระได้
โนบ่ยานเลยมันบอกเขาใส่เลย
หวยเขาเงือกใส่ก็ขูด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 
พูดใส่เลยเชิญบ่สนใจเลยโอ
ก็ บ่สน้
เนาะ
ปานนั้นบ่ได้
เขาทำบุญอยู่เนาะ
อืม
ครับทำบุญอีหลีทำบุญด้วยใจอีหลี
โอ้สุดยอดพวกชาวเขาเนาะเฉพาะเทวดาหลาย
ผมก็มา ผมก็ขึ้นมาบัดนี้มา บัดนี้กลาง
เออ
ให้ระยะตอนนั้นทุ่มนึงสองทุ่มนี่
อ่า
ความตะกะตะกามของหมูของสัตว์ป่ามันหิวน้ำ
โอ้
อืม
นะตะบัว
อืมเออ
มันเลี้ยนลงมามันธรรมดาเด้ออยู่ห้วยกาเค็งน่ะ
อืมอืม้
โอ
ออกมาเป็น
แบบโหงใหญ่แล้วบอกบุ้มบั่มบุ้มบั่มโอ
ครับ เสียงดังมาเรื่องเครื่องก้างเอาแต่เขาก็หิวน้ำอยู่เนาะ
้ บ่เออเขาอยู่เนาะมัน
อืม
เขาหิวน้ำครับเมียนครับ
คือคนเลย
ความหิวน้ำความแย่งอาหารของเขาหิเนาะ
เออเขาโดดใส่น้ำ
เมียนครับ
อ๋อ
วันนี้ ผมก็ ไปมัน
อืม
มื้อนั้นผมปวดท้องท้ายบัดนี้
อืม
ปวดท้องท้ายถ่ายหนักเนาะ
อืม
อ๋อใส่น้ำ
ผมไปถ่าย มันนี่ ผมมันนั่น
อืม
แม่นหยังทิ่มไม้ใส่ผมว่าซั่นหักไม้
ว่า
หักใบไม้หล่นใส่หัวโป๊ะแปะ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 
โอ้บ่
เออ
เป็นยังไง
เงียนโคตังในหน้าผานั่นน่ะ
บ่
ลิงน่ะ
ลิงบ่
ลิงเป็นร้อย ห้าลังตัวก็กอดคอแม่อยู่ที่บ่ อุ้มทั้งท้องก็มี
โอ้
ทั้งหลังก็มี
โอ้
ทวงเนี่ยเหมือนทวงผมตะปัว
เออ
ฮู้ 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 มันมาเลย
<laughs>
โอ้ย อย่าพอมาพี่เวิร์ด
อ้าว
ผมไปหาแต่วัด
ว่า
ดีแล้ว มนต์ทั้งสอง
อืม